เสร็จแล้วค่ะลาดหน้าหมูหมักนุ่มๆสวัสดีค่ะวันนี้เราจะทำลาดหน้ากินกันนะคะตอนแรกมาหมักหมูก่อนค่ะน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนนะคะเบกกิ้งโซดาค่ะให้หมูนุ่มนะคะประมาณครึ่งช้อนชาซอสปรุงรสนะคะหนึ่งช้อนสีอิ๊วขาวค่ะน้ำมันหอยนะคะหนึ่งช้อนค่ะ ก็ที่ขาดไม่ได้เลยน้ำมันงาค่ะหนึ่งช้อนคลุกส่วนผสมนี้ให้เข้ากันนะคะแล้วหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นค่ะประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะเพราะว่าระหว่างรอเราก็ไปหั่นผักคะน้าเตรียมไว้ค่ะผัดเส้นเตรียมไว้นี่นะคะ หลังจากหมักหมูเอาไว้ใช่ไหมคะเราก็มาหั่นคะน้าค่ะเดี๋ยวเรามาลวกก่อนนะคะนี่น้ําต้มใส่น้ํามันนิดหน่อยกับเกลือนิดนึงนะคะแล้วเราก็ใส่โคลลงไปลวกก่อนคะ่ะก็จะได้สุกพร้อมกันพอโคนเริ่มสุกแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาใบลงไปเลยค่ะผักสลดแล้วเราก็ตักขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะเอาไปใส่ในน้ําแข็งอย่างนี้ค่ะน้ําเย็นเขาจะได้เขียวก่อนจะไปทําน้ําลาดเรามาผัดเส้นก่อนนะคะตั้งกระทะค่ะใส่น้ํามันนิดหน่อยนะคะเพราะในเส้นก๋วยเตี๋ยวก็มีน้ํามันอยู่แล้วเอาเส้นใส่ลงไปค่ะ วางเอาไว้ให้เขากรอบๆนะคะใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงเพิ่มสีใช้ไฟแรงหน่อยนะคะเส้นจะได้หอมแข่นนะเส้นดูกรอบๆนิดนึง ได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้นะคะเรามาทําน้ําปรุงก่อนนะคะอันนี้เป็นผงรสด,ดีค่ะหนึ่งช้อนแทนน้ําซุปนะคะแล้วก็น้ําตาลทรายค่ะหนึ่งช้อนซีอิ๊วขาวค่ะซอสปรุงรสค่ะแล้วก็น้ํามันหอยสองช้อนนะคะเติมน้ําเปล่าลงไปสักเล็กน้อยค่ะคนให้ละลายเข้ากันนะคะ ะได้สะดวกเวลาตอนเราผัดนะคะละลายแป้งต่อคะ่ะอันนี้แป้งมันนะคะห้าช้อนใส่น้ําลงไปคะ่ะใส่น้ําน้อยๆน,นะคะเพราะว่าไม่งั้นเวลาเราเออทําราดหน้าเสร็จมันจะไปเปลี่ยนรสชาติคะ่ะเราพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปออผัดน้ํำรัดหน้ากันได้และะ้วค่ะใส่น้ํามันประมาณสักสองช้อนนะคะตามด้วยกระเทียมคะ่ะกระเทียมสับ ใส่ต้าเขียวลงไปค่ะประมาณสองช้อนเราจะใช้ความเค็มของต้าเขียวนะคะหอมดีแล้วเติมน้ำนะคะเราใช้น้ำเปล่านะคะใส่น้ำประมาณขวดเล็กกันนะคะได้ประมาณสองที่ค่ะเราคนให้ทั่วแล้วเราก็รอให้เขาเดือดก่อนนะคะ นี่เครื่องปรุงที่เราละลายไว้นะคะน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะน้ำเดือดแล้วเราใส่หมูของเราลงไปเลยนะคะหมูนุ่มๆที่เราหมักไว้ค่ะคนสักหน่อยนะคะหมูจะได้เป็นแผงกระจายตัวเราชอบกินรัดหน้าหมูชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ นี่พอหมูเริ่มสุกใช่ไหมคะเราก็จะใส่แป้งนะคะแป้งมันเราค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เนอได้ที่แล้วค่ะเรามาชิมดูก่อนนะคะเพราะเราสูตรไม่เป๊ะค่ะที่ปรุงถ้าขาดเหลืออะไรเราก็เติมเอาอืมพอดีค่ะอร่อยแล้วเราก็ใส่ผักที่เราลวกไว้เลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วน้ำลาดหน้าของเราเส้นที่เราผัดไว้เมื่อกี้นี้เราก็ตักลาดเลยค่ะหมูชิ้นใหญ่จัมโบ้สะใจค่ะนี่สามชิ้นก็จุกแล้วค่ะลาดหน้าหมูหมัมกนุ่มๆก่อนจะกินก็โรยพริกไทยนะคะแล้วก็ปรุงน้ำส้ม พริกดองน้ำตาลน้ำปลาตามใจชอบเลยค่ะแต่เราชอบแบบนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะถ้าชอบฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยค่ะสวัสดีค่ะ